สวัสดีค่ะ คุณยายนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องคาถาบูชาดวงประจำวันเกิดทั้ง 7 วันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะลูกนะ ทุกคนเลย วันที่1นะคะ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยจะต้องสวดคาถาประจำวันของตัวเองเนี่ย6 จบ ไม่ว่าคุณจะสวดคาถาอะไรทั้งนั้นคาถาเงินล้านคาถามหาจักรพรรดิหรือว่าคาถาอะไรที่คุณประจำตัวอยู่ ต้องถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์คุณจะต้องท่อง6 จบ นะคะ มันเป็นกำลังของวัน แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะบังเกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นตามตำราเลยนะคะ ก่อนที่คุณยายจะต่อนะคะ อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ วันที่1คาถาคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คาถามีว่าอวิ สุนุสานุสติ ชื่อคาถา นารายณ์แปลงรูป ใช้ในทางเมตตามหานิยม ให้สวดวันละ6 จบนะคะ วันละ6 จบ เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งสวดหน้าหิ้งพระหรืออะไร เมื่อคุณอาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จไปทำงานนั่งในรถเนี่ย คุณก็ท่องไปเรื่อยๆเลยนะคะอวิสุ นุสาสนุนุสติ อวิสุนุสานุสติ พอ6 จบแล้วเราก็ค่อยท่องอย่างอื่น หรือว่าเราก็ทำอย่างอื่นนะคะ แล้วก็คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ เมื่อสวดเสร็จแล้ว เราก็จะมีเครื่องนุ่มห่ม ประดับบ้านเรือนและเครื่องประดับตัวเนี่ยที่มีสีแดงเนี่ยจะเป็นสีสิริมงคลเกิดลาภผลยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนสีรองๆไปก็คือสีม่วง สีเขียว สีเทา สีเมฆหมอก สีดอกรัก แล้วก็ควรเว้นสีน้ำเงิน ไม่เหมาะสมกับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าเราจำเป็นต้องใส่ก็ ใส่ได้ แต่พูดถึงว่ามันเป็นข้อห้ามของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ สีน้ำเงินนะคะ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์ก็มีคาถาประจำวันเกิด อิระชาคะตะระสา ชื่อคาถากระทู้เจ็ดแบก ใช้ในทางอยู่ยงคงกระพัน สวดวันละ15 จบ นะคะ คุณไปหามาใน YouTube ก็ได้ หรือว่าจะมารีของคุณยายดูก็ได้ แล้วเอาไปสวดสั้นๆง่ายๆ อิระชาคะตะสะละสานะคะ15 จบนะคะสำหรับคนเกิด วันจันทร์นะคะ และคนเกิดวันจันทร์นี่นะคะ เมื่อสวดวันละ15 จบก็จะมีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคาพยาธิทั้งปวง ผู้เกิดวันจันทร์ควรใช้ของประดับตัวและบ้านเรือนเป็นสีขาว สีเหลืองอ่อนๆ เป็นดีที่สุดเลย ส่วนสีรองๆมาก็คือสีเขียว สีดำ สีกรมท่า สีน้ำเงิน ส่วนสีที่ไม่ควรจะใช้สำหรับคนเกิดวันจันทร์ก็คือสีแดงนะคะ สีแดง แต่ว่าถ้าเราต้องจำเป็นเราก็ไม่เป็นไร ลองขอสักวันนึงบอกขอใส่สีแดงสักวันนึงค่ะ ต่อไปเป็นวันคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารนะคะ คาถาวันอังคาร ติหังจะโร ติหังจะโทโรทินัง ชื่อคาถาฝนเสน่หา ใช้ในทางเมตตามหานิยม ให้สวดวันละ8จบนะคะ สวดวันละ8จบนะคะ กำลังของเราก็คือกำลังคนเกิดวันอังคารเนี่ยต้อง8จบนะคะ จะเป็นเมตตามหานิยมไปไหนใครรักใครใคร่นะคะณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูเดินไปก็มีคนจะชื่นชมโอ้ยผู้หญิงคนนี้น่ารัก แต่งตัวสวยแต่งตัวก็ต้องมาอีกแล้ว การแต่งตัวนะคะ จะต้องใช้สีอะไรบ้างประดับประจำบ้านด้วยนะคะ ควรใช้สีชมพูหรือสีแดง สีรองลงมาก็คือสีดำ สีกรมท่า สีน้ำเงินแก่ สีเหลือง สีแดง ที่ไม่ให้ใช้ก็คือสีขาวนวล โอ้โห แล้วเราเป็นนักเรียนนี่เราก็ต้องใช้สีขาวอะเนาะ แต่ก็ใช่ว่าอันนั้นมันเป็นเครื่องแบบนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ควรจะละเว้นซะ ต่อไปคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะ วันพุธกลางวัน ปิสัมระโท ปิสัมระโรปุสันพุธ ชื่อคาถานารายณ์เกลื่อนสมุทร ให้ใช้เสก เวลาเราไม่สบายหรืออะไรเนี่ยนะคะ ใช้ปูนเสก ทาไปที่แล้วถ้าเราเป็นแผลเป็นสิวเป็นหัวฝีอะไรเนี่ย ต้องสวดวันละ17จบนะคะ คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ย17จบนะคะ แล้วก็ควรใช้เครื่องประดับประจำตัวหรือบ้านเรือนให้เป็นสีเขียว คือเขียวใบไม้ ส่วนสีรองๆออกมาคือสีเหลือง สีเทา สีดอกรัก สีเมฆหมอก สีขาวนวล ควรละเว้นการใช้สีม่วงนะคะ อย่าลืมนะคะ 17 จบแล้วก็สีม่วง ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าพยายามใส่ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีคาถาพระสัมสัมวิสะเทพะ ชื่อคาถาพระนารายณ์ตรึงไตรภพ ใช้ในทางเมตตามหานิยม สวดวันละ 19 จบ นี่คนวันพฤหัสบดีนะคะ 19 จบนะคะ คาถาง่ายๆ พระสัมสัมวิสะเทพะ พระสัมสัมวิสะเทพะ คุณก็ท่องไป 19 จบ จะเป็นเมตตามหานิยม ใครเห็นใครชม ใครเห็นใครชอบ ต่อไปนะคะ เอ๊ะ เรายังไม่ได้บอกเรื่องสีใช่ไหม คนพฤหัสบดี อ้าวลืมไปแล้วขอโทษด้วย
ยังไม่มีวะ เดี๋ยวเอาไป
คนวันพฤหัสบดีนะคะ สวดวันละ19จบแล้วสีที่ควรใช้ประดับตัวเองและบ้านเรือนควรเป็นสีเหลืองหรือสีไพล ส่วนสีรองๆลงมาคือสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวคนเกิดวันพฤหัสบดีนี่สีที่ละเว้นนี่มีตั้ง3สีนะคะก็คือสีดำสีกรมท่าและสีน้ำเงินแก่ วันพฤหัสบดีนี่ห้ามใช้เลยนะคะอย่าลืมนะคะคาถาง่ายๆพระสัมสัมวิสะเทพะ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์นี่คาถาจะยาวกว่าคนอื่น7วันนี่วันศุกร์จะแยะกว่าเลยคือ21จบนะคะ21จบคนเกิดวันศุกร์คือวาโทโนอะมะมะวา วาโทโนอะมะมะวาชื่อคาถาพระพุทธเจ้าตวาดหิมพานต์ใช้ในทางเมตตามหานิยมนะคะ21จบนะคะ แล้วก็ส่วนที่ละเว้นในการใช้สีนะคะสีการแต่งตัวหรือสีเครื่องประดับหรือสีบ้านเรือนคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเครื่องประดับตัวและบ้านเรือนเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินแก่ ส่วนสีรองๆลงมาคือสีขาวนวลสีม่วงสีเหลือง ละเว้นก็คือสีเทาสีเมฆหมอกสีดอกลัก ดอกลักก็คือสีม่วงอ่อนๆคล้ายๆกับสีเม็ดมะปรางข้างในนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์นี่มากที่สุดก็คือ21จบนะคะ21จบเป็นคาถาพระพุทธเจ้า ตวาดหิมพานต์ใช้ทางมหานิยมเมตตามหานิยมอะค่ะ นะคะ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์ นะคะคนเกิดวันเสาร์คาถาคนเกิดวันเสาร์โสมานะกะริทาโท โสมานะกะริทาโทชื่อคาถาพระนารายณ์ถอดจักรใช้ในทางถอดคุณไสยนะคะถอนคุณไสย ให้สวดวันละ10จบ แล้วก็คนเกิดวันเสาร์เนี่ยควรจะใช้เครื่องประดับตัวเองและบ้านเรือนเนี่ยเป็นสีดำมัวๆนะคะหรือสีม่วงส่วนสีรองๆลงมาก็คือสีเทา สีเมฆหมอกสีดอกรักสีน้ำเงิน คนเกิดวันเสาร์นี่ให้พึงละเว้นสีเขียวนะคะอันนี้ก็เป็นคาถาประจำวันของคนทั้ง7วัน นะคะถ้าใครอยากท่องแต่ว่าจำไม่ได้ก็ออกมารีฟังอีกครั้งหนึ่งหรือไม่งั้นก็ดูใน YouTube ก็ได้นะคะคาถาประจำวันเกิด ของคนทั้ง7วันนะคะต่อไปนะคะพระธาตุ12ราศีประจำปีเกิด นะคะพระธาตุนี่ก็หมายถึงว่า กระดูกขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ คนเกิดปีชวดหนูเนี่ยก็จะมีอยู่ที่พระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ส่วนคนเกิดปีฉลูวัวเนี่ย พระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปาง ส่วนคนเกิดปีขานเสือ พระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ คนเกิดปีเถาะกระต่าย พระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน คนเกิดปีมะโรงงูใหญ่ พระธาตุเจดีย์วัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ วัดพระสิงห์นี่สวยมากเลยนะคะ แล้วต่อไปก็คือพระธาตุเจดีย์มหาโพธิ์จังหวัดอุบล คนเกิดปีมะเสงงูเล็ก นะคะ ปีมะเสงงูเล็กนี่ต้องไปถึงอุบลเลย พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ ต่อไปปีมะเมียม้า พระบรมพระธาตุเจดีย์จังหวัดตากนะคะ พระบรมธาตุเจดีย์จังหวัดตาก ปีมะแมแพะ พระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ ปีวอกลิง ต้องไปไหว้พระธาตุนครพนมนะคะ พระธาตุพนมจังหวัด นครพนม ต่อไปปีละกาไก่ ต้องไปไหว้พระธาตุคิริกุลชัยจังหวัดลำพูนนะคะ ปีจอสุนัข พระธาตุเจดีย์วัดเกตการามจังหวัดเชียงใหม่ ปีกุนหมู พระธาตุดอยตุง จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็วันนี้ก็ครบ ทั้งบทสวดมนต์กำลังการสวดมนต์ของคนเกิดทั้ง7วัน แล้วก็พระธาตุประจำราศีของปีเกิดของทุกคนนะคะ ถ้าใครมีเวลาว่างหรือว่างอะไรเนี่ยปีเนี่ยควรจะไปสักการะบูชาสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นประจำปีของเราอะเราได้ไปกราบไปไหว้ สิ่งเป็นสิริมงคล สิ่งที่ไม่ดีก็จะจางหายไปจากเรานะคะ อย่างพระธาตุ เมื่อก่อนนี้จะต้องไปถึงเมืองพม่าไปอะไร แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปแล้ว เมืองไทยมีจำลองมาทุกคนสามารถไปกราบไหว้ได้ทันทีเลยนะคะ ถึงเวลาเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยหาโอกาสไปสักการะบูชาพระธาตุประจำราศีของพวกคุณ ประจำ ราศีและก็ประจำปีเกิดด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณยายก็ ขอพูด2เรื่องนะคะ อย่าลืมนะคะ กด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้พบกับความดีอย่ามีทุกข์นะคะ